พี่บ่าวจะลงนะท่านผู้ชม คือเปล่าพี่บ่าว บันไดเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ หัน โอ้ กระแทกเต็มๆ โอ้ กระแทก แตก แตกหรือเปล่า ฮะ
ลงไม่ได้แล้ว
แตกหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ โอ้โห โหน เอ้ยยา
เฮ้ย ถึงดับเว้ย
เฮ้ย ต้องช่วยไหม โอ้ ตีหน้า ปะปะ พรุ่งนี้จะลุกไหวหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ทำกูใคร ใครแหละ
โอเค FC เอาต่อนะ
เดี๋ยวมุดไปอีกที เบ็ดมุดเบ็ดเบ็ดกว่า เบ็ดเบ็ดอะ กี่เส้นอยู่
แปด
ฮะ
แปด
เมียมุดแปดเลย
เอ้า อันตรงเส้นมุดเอาเนาะ
โอ้
มันก็ต้องเส้นมุดออก เออ เด้อ มาช่วยขัด เออ ทำอะไรน่ะ
เออ เออ นั่นเดียวนั่นได้ เออ นี่ มา นี่ได้ไปเลยนี่ ใช่เต็มเลย
เอาบอกให้อย่างนี้เลยครับ ได้
ก็ใช้ลูกว่า ขึ้นลงขึ้นหน่อย ขึ้นเมื่อกี้เอาลงยัง
รหัสอะไร
นี่ตัวนี้
อะไรนะ
นี่
อ๋อ ทำไมไม่ถูกวะ
ฮะ
ทำไมไม่ถูกอ่ะ
ผมมาฝั่งนี้ นี่ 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 มานี่ แยกขึ้นมา
ฝั่งนี้โอเคแล้วดีกว่า
มันไม่ถูก
พอ โอเค พอ อย่าขัดนะ มันขึ้นนะ
โอเค ได้แล้ว พอฝั่งนี้
เดี๋ยว
ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันได้แล้วนี่ ตรงนี้นี่
เอาขัดหน้าได้ เอาได้ไหม เอาได้ไหม ได้
โอ้ เมื่อย
เอาพ่อใหญ่ ใส่หน่อย ใส่หน่อย เดี๋ยวลองให้
น่าจะมืดแล้วพี่เราเว้ย เอา ได้แล้วล่ะ เหลืออันเดียวนี่
เอาไปเลย
ลองไปเลย ไปเลย
ไปเลยบ่ พอไหม ลงไหม
ไปเลย
ฮะ
เออ
พอก่อน ให้วันหลังก่อน
ลงได้ไหมนะ
ได้
ให้ผมอุ้มไหม
เฮ้ยไม่ได้อันตราย แต่มึงควรไม่ไหวแล้ว
โอ้จะลงต้นนี้บ่ ใช่เปล่า
ได้
เฮ้ยพี่บ่าวจะลงต้นนี้นะท่านผู้ชม มันใช่หรือเปล่านี่
ไหน อีกทีเว้ย เออเอาเอา ไอ้มึงเลย
ยัง
พี่บ่าวจะลงนะท่านผู้ชม คือเปล่าพี่บ่าว มาไดเปล่า เฮ้ยไอ้โอ้หำโอ้กระแทกเต็มเต็ม
เรียบร้อย
โอ้ กระแทกแตกหรือเปล่า
แตกเลย ทำแตกเลย
ฮะ
อุ้มลูกไม่ได้แล้ว
แตกหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ โอ้โหโหนอ้ยยา
เฮ้ยถึงดับเว้ย
เฮ้ย
บอลทัก
ต้องช่วยไหม โอ้ตีหน้าปะปะ พรุ่งนี้จะลุกไหวหรือเปล่านี่
เฮ้ยนี่มาช่วยดิ
ฮะ
ทำกูใคร เงินใครเลย เอานี่เอาหน้ามันมีช่วยเลย
เอาอีกหน่อยนึงใช่ไหม
มีข้าวอ่ะ
เอาเสร็จเลยใช่ไหม
เอาคิดนี่ทางนี้แหละ
พักก่อนดีไหม หรือยังไง
ไม่ให้จะเอาละ
เอาให้เสร็จเลยเนาะ ทีเดียวเลยทั้งนั้น เดี๋ยว พักหายใจแป๊บนึงก่อนสัก2 นาที
โยมโยมมันตู้เย็นดิ ตู้เย็น เย็นที่ไหน เย็นไม่เย็น
โอเคครับทุกท่านนะเดี๋ยวพักหายใจก่อน